สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้นะครับ มีของสิมานำเสนอนะครับ ปลาร้านะครับ ปลาร้าแซบนัวนะครับนี่นะครับ ปลาร้านัวนะครับ แซบอีหลีนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้น กินเบิดบ่เนาะวันนี้ สองจับ ใส่ลงไป ซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง มีใจก็ตามมานะครับ พริกผงใส่ลงไป นะครับ ปลาร้านี่ครับ
ตรงไหนนะคะเนี่ย
ใส่ลงไป แอนปลาร้านะครับ บ่ต้องใส่ผงนัวนะครับ มันนัวอยู่แล้วนะครับนี่ สะระแหน่ และหอมหัวแดง ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป คลุกลงไป ส้มแข้วพี่น้อง <laughs> นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ นะครับ ติดต่อมาทางโอ๊ตตี้นะครับ บ่พอ ใส่อีก ใส่ลงไปนะครับ ด้วยปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวนะครับ ปลาร้าสูตรปรุงรสนะครับ จากร้านตำติ๊กติ๊กนะครับ ติดต่อน้องติ๊กได้นะครับนี่นะครับ 3 ขวด 100 นะครับ ใครสนใจนะครับ 3 ขวด 100 นะครับ แบบแซ่บแบบนัว บ่ต้องใส่ผงนัวนะครับ ต้องใส่ผงนัวนะครับ แซ่บของมันอยู่แล้วนะครับ มีผักด้วยนะครับ มีผักนำ จังซี่นะครับ ทำไป สุดยอด สุดยอดเมนูนี้นะครับ <laughs> เสียดาย อันนี้ซั่วข้าวปุ้นนะครับ ใส่ส้มตำก็แซ่บนะพี่น้อง ส้มตำก็ได้นะครับ ไม่ว่าแต่ซั่วข้าวปุ้นนะครับ ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ดัดแปลงเอานะครับ นัวอีหลีนะครับ แซ่บ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ 3 ขวด 100 นะครับ 3 ขวด 100 1 ขวด 39 บาทนะครับ ถ้ายกชุด ชุดละ 100 3 ขวดนะครับ มีโปรให้นะครับ สนใจติดต่อโอ๊ตตี้นะครับ โอ๊ตตี้พาสวบ กินผักเยอะๆ มันจะได้อ้วน เอาไว้เมือไฮ่เมือนานะครับ จักหน่อยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ปลาแดก ติดต่อทางน้องติ๊กก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแท็กให้นะครับ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวนะครับ ปลาร้าปรุงรสนะครับ สุกเรียบร้อยนะครับ ถูกหลักอนามัย สุดยอดเลยครับ หอมสะแยะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว ต้องปลาร้าแซ่บปลาร้านัวนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง